สวัสดีค่ะ ในวันพรุ่งนี้ทั่วทุกภาคจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบริเวณกว้างนะคะ ส่วนสภาพอากาศในวันนี้ค่ะบริเวณประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนลดลงนะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยวันนี้ยังคงมีกำลังอ่อนค่ะ แต่ว่ากระแสลมที่อ่อนกำลังลงนี้นะคะ ก็ยังคงส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักขึ้นได้บางแห่ง และจะต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักสะสมกันไปด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนมาพัดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ซึ่งปกคลุมอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้นั้น จะเคลื่อนตัวเข้ามาตามแนวของร่องมรสุมนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วย ทั้งสามปัจจัยนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ทั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ บริเวณประเทศไทยนั้นจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ โดยครอบคลุมทั้งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ ซึ่งฝนที่ตกสะสมนั้นก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะตามพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและในพื้นที่ลุ่ม จะต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษค่ะ และในช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาครวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วง เจ็ด วันข้างหน้ากันค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยในช่วงวันเสาร์ถึงวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง นอกจากนี้ก็ควรระวังและป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เกษตรกรควรดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง รวมทั้งให้ระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ในส่วนของเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะเป็นเวลานาน ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอังคารนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เกษตรกรควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรครากเน่าและโคนเน่าในมะละกอ หรือโรคโคนเน่าขาวในถั่วลิสง ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ปีกควรหมั่นดูแลโรงเรือนให้มั่นคงแข็งแรง หลังคาไม่รั่วซึม ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันเสาร์ถึงวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ลักษณะเช่นนี้อาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ เกษตรกรจึงควรเฝ้าระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคยอดเน่ารากเน่าในสับปะรด เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อดิน ควรเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตก ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และในช่วงระหว่างวันเสาร์ถึงวันอังคารที่จะถึงนี้ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และมีฝนเพิ่มมากขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยควรดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ส่วนบริเวณที่มีฝนน้อย เกษตรกรควรระวังการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่ทั่วไทยช่วงเวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ